ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชม สถานที่ของแม่ตะเคียนเนาะ สถานที่ของเพิ่นก็คือผู้ที่มาขอโชคลาภก็คือเขาสุงวดเนาะ เพิ่นมาขอโชคลาภเขาสุงวด ครับนี่แหละก็คือที่คุณแม่เพิ่นปั้นไว้เนาะ คุณแม่เพิ่นปั้นไว้ เอาสวัสดีครับพ่อใหญ่ครับดีครับ ฝันบ่ฝันบ่งวดนี้ บ่ฝัน
ได้ซื้ออันเลขพ่อใหญ่รถเพิ่นฝันว่าอูเพิ่นบ่ได้ฝันกับแก้บอกเพิ่นเพิ่นว่า
นี่พอดีพอดี ขอเนี่ย
โอ้
พอดี พ่อใหญ่คุยนำตัวมาเหรอ
อ๋อ
<laughs> เพิ่นว่าจังใดก็ว่างั้น
โอ้ได้ซื้อไว้ใบหนึ่งนี่
อ๋อลอตเตอรี่บ่
พ่อใหญ่
76
เลิศเพิ่นว่ากับแก้ห้องแล้วว่าสิเซาได้ว่า76ว่าซั่น
อ๋อเอามาอ้างมันกันนะมาอ้างกันนะตัวใด นี่เนาะครับเนาะ76เนาะ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วครับเด้อเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพิ่นว่ากับแก่ห้องบอกเนาะ76ว่าซั่น76เพิ่นว่าเนาะ คือพ่อใหญ่เพิ่นฝันว่าได้ยินเสียงกับแก่เลยบ่
ได้ยินบ่ได้ฝัน
อ๋อได้ยินเสียง
เพิ่นนอนอยู่มันห้อง
ได้ยิน
ห้องกับแก้ก็ห้องบ่คือกับแก้ห้องเสียงจังไดบุนี่คือเฒ่าๆว่าซั่น บาดสิเซาแล้วว่า76ว่าซั่น
76 76ก็ติ อาจสิเป็นไปได้เนาะเนาะ
ก็เลยซื้อไว้นำเพิ่น
อาจสิเป็นไปได้76นี่ สุดก่อนนี่แอดซื้อ76 2ใบ
โอ้
นะมาออก67เนี่ยช่วงนี้ <laughs> บาดเทียมันออกงวดนี้เนาะ
แทนออกงวดนี้อีก 76
เดี๋ยวออกงวดนี้ ลองเบิ่งนะครับเด้อผู้ที่เขามาชม
ลองเบิ่ง
ในช่องสังวาลงาน
มันถือกะ
กันลองเบิ่ง
มาร่วมทำบุญน้ำเพิ่น
เดี๋ยวมาร่วมน้ำ
หมอลำขึ้นตอนใดเนาะนี่
นี่ก็หมอลำเพิ่นก็สิมาลำเพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็กำลังกินข้าวกินน้ำมันก็แล้วเนาะ เพิ่นก็สิพอดี แต่งตัวก็พอดีแล้วเพิ่นก็สิมาลำจักหน่อยครับก็มาส้มน้ำกันเด้อมาส้มมาลำน้ำกัน มาเบิ่งมาลำน้ำกัน มื้อนี้ก็อยู่ที่ตำหนักของเมสซี่เนาะ ที่ตำหนัก ปฏิบัติธรรม
มื้ออื่นนี่
สถานเนาะครับเนาะ
มื้ออื่นแม่นวัดนั่นบ่
มื้ออื่น
วัดอันประมง
ผมว่าสิไปเทพระอีทางอันศรีธาตุมื้ออื่น
อยู่ไส โอ้ศรีธาตุ
มื้ออื่นว่าจะ
โอ้อยู่ไกลอยู่เนาะ
อยู่บ้านหยังเนาะลืมหมดแล้ว มีใกล้บ้านโคกค่าหมดแล้ว
โอ้
พ่อใหญ่ว่าบ้านหยังก็บ่หัน
โอ้ว่ามื้ออื่นบุญอยู่นี่บ่วัดนี่ วัดประมงนี่
บ่ฮู้จักผมก็บ่รู้จัก
วัดจันทร์วิไส
วัดผามีไซ
ก็ ได้ซองคือกัน
อ๋อ
อันนี้เลขมันจะใส่
อันนี้ของเมสซี่เพิ่นให้
โอ้เบิ่งกันนะ มีซี่ให้บ่
ของเมสซี่เพิ่นให้
179โอ้97บ่นี่
97
93 17 97 93
ของเมสซี่เพิ่นให้ว่าหั่น ครับงวดนี้เนาะ คือ76 76ว่าติพ่อใหญ่ว่า76ว่าติ
76เพิ่นว่า โอ้อันนี้องค์ไม่ซี่
ครับพอดีบัดเที่ยนั่นคือจังมารวมบุญนำเพิ่นเนาะ
แม่นทันเทื่อหนึ่ง จังมารวมเพิ่นเอาได้แล้วบ่
พ่อใหญ่หยังก็เพิ่นฝันเพิ่น
พ่อใหญ่บุญเลิศ
พ่อใหญ่เลิศอยู่บ้านใดบ้าน
บ้านดงตาวนั่นล่ะ
บ้านดวงตาว
พ่อใหญ่เลิศ
พ่อใหญ่เลิศเนาะเพิ่นได้ยินเสียง
บุญเลิศพ่อใหญ่บุญเลิศ บ่ได้ฝันกับแก้ห้องเพิ่นว่า
กับแก่ ได้ยินเสียงกับแก่ ห้อง76 76ว่าติ
มันห้องกับแก้กับแก้ละที่แรก ห้องไปบัดสุดแล้วมันเศร้าโดนเติมนะว่าจมคือคนเว้า
โอ้
76ว่าซั่น ห้องเศร้าแล้วโดนเติมจังเว้าได้76
เว้า อ๋อ <laughs> คล้ายๆคือมีแนวไปสิงไว้เนาะ
เออที่แรกก็ห้องกับแก้กับแก้หักเสียงเฒ่าๆว่าซั่นกับแก้นั่น
สิว่าจั่งซั้นเนาะ กับแก่เฒ่า
บัดนี้ห้องเศร้าแล้วก็โดนเติมห้อง76ว่าซั่นแล้วก็เศร้า
เออ
เอาคือเว้าจั่งซั้น เพิ่นนอนอยู่ยามคืนน่ะ
ครับ76อย่าลืมเด้อครับเด้อ76
เอาได้แล้วว่าเอาแล้วว่านี่
ครับอย่าลืมเด้อครับเด้อ76เพิ่นบอกเนาะ พ่อใหญ่ล้านเพิ่นก็ว่า76ว่าซั่นเนาะ กับแก้ห้องบอกเนาะครับกับแก้ห้องบอก กับแก้ห้องบอกนะครับ76เพิ่นว่า ครับท่านผู้ชม จงวิจารณญาณในการรับชมเด้อครับเด้อ งวดนี้76เพิ่นว่า76เนาะ ครับนี่พญาลานว่ากับแก่ห้องบอกเนาะครับเนาะวันที่16เมษายนนี้มาลุ้นนำกันเด้อครับเด้อกับแก่ห้องบอกเพิ่นว่า76 76เนาะ ครับท่านผู้ชม จงวิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะถ้าหากถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนี่นะครับเด้อที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปแอดก็สิได้สรรหาเอาตัวเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม คือผู้ใดได้ตัวเด็ดตัวดีแต่ละงวดแต่ละงวดเนาะก็สิเอามาให้ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันหวยรัฐบาลเนาะ ช่วงนี้พญาลานว่าเพิ่น ได้ยินเสียงกับแจ้ฮ้องบัดสุดท้ายว่า 76เนาะครับเนาะลองเบิ่งเด้อครับเด้อมาลุ้นนำกันลองเบิ่งวันที่ 16 เมษายน ครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นนำกันเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เข้ามา ชมในคลิปส่งสังวาลงานปั้นนี่ก็ มื้อนี้ก็สิพาท่านผู้ชม มาชมหมอลำเนาะ มาชมหมอลำกันมื้อนี้เพิ่นสิมาลำ ม่วนส่ำใดก็มาชมนำกันเนาะครับจักหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือแม่ตะเคียน สถานที่นี่ล่ะสถานที่นี่ล่ะ ที่เพิ่นมาขอโชคขอลาภถือกันอยู่สุงวดสุงวดเนาะจนได้เอา หมอลำมาลำงานลำถวายเนาะ จนเพิ่นได้มาลำงานลำถวาย เพิ่นถือสุงวดเนาะครับถือสุงวด งวดนี้แอดก็ได้สรรหาเอาหลาย โตอยู่หลายคลิปหลายคนอยู่งวดนี้ก็ดีเนาะ นี่ครับ76 67อย่าลืมนะครับเด้องวดนี้ ท่านผู้ชมเนาะ ครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าไผเนาะเพิ่นว่าเนาะ มื้อนี้ก็สิมาลำนี่ล่ะหมอลำ เพิ่นสิมาลำให้ฟังร้องให้ฟังมื้อนี้กับผู้นี้เนาะสองคนนี่เนาะ คือเพิ่นสิมาลำถวาย ลำถวายแม่ตะเคียนเนาะ มื้อนี้เฮาก็จังมาชมนำกันเด้อครับเด้อ ช่วงนี้เพิ่นก็แต่งตัวอยู่ ช่วงนี้ บัด เฮาจังมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิลำม่วนส่ำใดเฮาก็ ม่วนบ่ม่วนก็มาชมกันเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดนะครับเด้อร่ำๆรวยๆ ถืกเลขถืกหวยนำกันวันที่ 16 เมษายนเนาะ คือ76นี่อย่าลืมนะครับเด้อมาลุ้นนำกัน76นี่ ครับ 16 เมษายนนี่ล่ะ ครับ สวัสดีครับ